ไม่ได้ไม่กล้าอยู่ลูกเล็กก็ก็เอาลูกไปแล้วที่
แต่ตัวผมเนี่ย
สวัสดีครับ เอาเป็นนิดนึง
สวัสดีค่ะพี่อา
ก็มี
อ่าค่ะสวัสดีค่ะ
อ่าโอเคอันนี้เป็นส่วน
ตัวนี้เขาเขาเขาเสริมนะครับเสาที่ต้นเนี้ยนะฮะ
ครับ เออหลังนี้เนี่ยมันเป็นส่วนต่อต่อตรงนี้ไงฮะที่มันลงเมื่อกี้ที่เราดูพอลงปั๊บเนี่ยมันพยายามดึงแยกเนี่ยให้เห็น มันพยายามดึงแยกให้เห็นเนี่ยเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นส่วนแต่ตัวนี้เสริมแล้วเหรอครับ
เสริมแล้วครับ
เพราะเข้าใจว่าตัวนี้ทรุดใช่ไหม
เสริมเสริมยัง
ต้องทำต้องทำทาง
คุณกิตบุญ
คือมีอาการเดียวกันฮะการแยก
เสริมยังคะ
พี่อาเสริมยังคะเสา
เสริมอะไร
มีการแยกของผนังเหมือนกันยาวมาไปยันบ้านนู้นนะครับ
เสริมข้างเดียวข้างนู้นยังไม่ได้ทำ
เพราะว่าตอนเนี้ย ผมเห็นตั้งแต่ตอนที่เขาไม่ยังไม่ฉาบแต่งตอนก่อสร้าง
อืมอืมอืม เออผมผม question อยู่ตลอดอะพอเดินเข้ามาเพราะว่า
ครับ
คุณเป้เนี่ยเขาเอาไปเอาเข้าส่งรูปให้ผมเนี่ยผมบอกไม่มีบ้านหลังไหนทรุดเลยที่ผมบอกอะ
ครับ
ถ้าเห็นปั๊บก็ต้องบอกแล้วมันไม่ใช่ไงเห็นไหมมาจริงก็ไม่คือผมยังบอกเลยนะว่าผมยัง question อะมัน มันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะอะไรรู้ไหมต่อให้เป็นผนังคอนกรีตเสริมเหล็ก ที่เป็นเหมือน คานหนาเลย คานที่มีความหนาต่อให้ตัวนี้ถ้าตัวนี้ทรุดปั๊บทั้งตัวเนี่ย ประตูหน้าต่างพวกนี้มันจะเปิดไม่ได้
อืม
อืม
มันจะบิด
บิด
มัน drop ลง แล้วตรงไหนที่เป็นคอนกรีตมันพอโชว์ได้หรือไม่กระจกแตก
อืม
มันยังไม่ใช่ไง
อืม
อันนี้ก็คือประตูหลุดลงมาเลยนะฮะ
อ่าหลุดหลุดได้ไอ้พวกนี้หลุดได้แต่ยังไม่ถึงขนาดนั้นจริงๆมันวงกบเนี่ยก่อนหลุดเนี่ยมันโก่ง
อืม ครับ
ถ้าเป็นอาคารทรุดถ้าตัวนี้ทรุดนะ แต่โอเคเสริมไปก็ดีมันไม่มีปัญหาหรอกแต่ว่า มันไม่ใช่อะมันยังไม่ถูกจุดผมเป็นประเภทถ้าเป็นหมอก็คือเฮ้ยถ้าไม่เชื่อหมอหมอก็ไม่ทำอ่ะ ผมประเภทแบบนี้เลย
ครับ
นะครับถ้ามันถ้าบอกว่าทรุดก็คือทรุดแล้วเสริมเลยอันนี้ใช่ มันไม่ใช่บอกว่าไม่ทรุดก็เสริมเอ๊ะมันมันไม่ไม่ใช่แล้วมั้งไม่ต้องเรียนก็ได้
เจ็ดปี
เข้าใจเนาะ แล้วติงที่เมื่อกี้บอกว่าถ้าเสริมยาวเกินไปมันไม่ค่อยดี
อืมอันนี้ก็ต้อง
แต่เสริมแล้วก็ไม่เป็นไร
อันนี้กี่เมตรไม่รู้
เพราะว่าเพราะว่าตำแหน่งเนี้ยค่ะอาจารย์เขามีบันทึกว่ามีรอยรอยร้าวเกิดขึ้นอีกเรื่อยๆอะค่ะ
อ่า เราดูจากบันทึก
ก็เลยใช่พอกว่าเราจะเข้ามาทำอะทางปรึกษาเขา
อ่า อ่า เขาก็ร้อนใจ
ค่ะ
อ่าผม
ซ่อม
อย่างนี้ที่เมื่อกี้บอก
ก็เลยต้องมันต้องชั่งน้ำหนักกันแล้วอย่างระยะเวลาที่เราจะปล่อยให้รอยแตกร้าว
ว่า เราจะแก้โอเคไม่เป็นไรถูก
หรือว่าหรือว่าให้ซ่อมเลยทันทีมันขึ้นอยู่กับทาง
อ่าสถานการณ์คนละอย่างกัน ผมกำลังบอกว่าตรงนี้เป็นเสาเสาเข็ม
ปรึกษา ค่ะ
แล้วตัวผนังสองผนังมาชนกันต่อให้เป็นผนังคอนกรีตเสริมเหล็กมันไม่แตกแต่เวลา drop เนี่ยมันต้องแสดงการ drop ลงไปของพื้นเท
ค่ะค่ะ
อันนี้มันไม่ใช่แต่บังเอิญอันนี้เป็นกระจกกระจกต้องแตกหรือไม่วงกบต้องโค้ง
ค่ะ
อย่างน้อยมันฟ้องถึงให้อยากให้สำรวจการทรุดตัวแล้วจากนี้ไปเนี่ย เริ่มเซตวันเข้ามาสำรวจได้เลย นะครับสำรวจการทรุดตัวได้เลย อ่ะครับครับ และที่สำคัญนะพื้นแถวเนี้ย พื้นแถวเนี้ยมันต้องอ้า
อ่าครับ
ใช่ใช่มันดี
ก็ได้เปลี่ยนไปแล้ว
อ้าไหม
เปลี่ยนแค่แผ่นเดียวเพราะว่ามันยังทำไม่ได้เราก็เลย
อ่าครับ
อ๋อ
ยังไม่ให้เปลี่ยน
อ่าครับ
เพราะว่าเรารอให้ทำไอ้
บางหลังเยอะ
อ้าวไม่เป็นไรก็
นี่
บางหลังเป็นสิบ
ก็เสริมแล้ว มีอยู่เฉพาะข้างหลังใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ่าโอเค
ข้างบนข้างบนก็เห็นมีร้าวๆเหมือนกัน
ไม่เป็นไรฮะถ้าอาคารทรุดมันจะมองข้างล่างอย่างเดียวก็โอเคแล้ว
อ่า
แต่แต่ถ้ามันจะมีอยู่แบบหนึ่งประเภทตึกแถวทั้งแถวแล้วตรงกลางลง
เอียงอ่า
เอ่อตรงตรงริมซ้ายขวามันจะไปแตกไอ้บ้านที่ลงไม่ร้าวเลยเอออย่างนี้มี
แต่อันเนี้ยประตูครัวมันหลุดออก
เออครับ แต่หลุดนะอาจจะเป็นเพราะส่วนต่อไป ครับ